เป็นจังได๋ พากันแซ่บอยู่บ่นี่ ก็คือบ่เว้าอีหยังกันแน่ล่ะวะ โอ้ ก้มหน้าก้มตาสาบ่แม่น โอ้ย สาป่าเอาเลยเว้ย ก้มหน้าก้มตาดึกอย่างใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ย พิธีเปิดก็สิเปิดบ่ได้แล้ว คันเป็นแนวนี้เนาะ โอ้ย มันสิเปิดได้อยู่บ่แนวนี้ บ่พากันเงยหน้าเงยตาเลยว่ะ นะ เปิดจังได๋บุ ผู้ลางคนก็กำลังดูดหัวกุ้งอยู่จุบๆ อยู่อ่ะ
โอเค
โอ้ยเนาะ ไม่ ผู้ลางคนก็ยาวใหญ่เลยว่าคือสิหิวข้าวแต่มื้อวานนี่ ผมว่าแนมเบิ่งแล้ว เอาค่อยๆ กินกันไปซะก่อนนะครับ เอาวางซ้อนจักคราวได้บ่ ได้อยู่บ่ ใส่ลองวางซ้อนเบิ่งจักคราวหนึ่ง วางแล้วก็ยกมือขึ้นเด้อ เอา ผู้ลางคนก็ยังหย่ำจั่วๆ อยู่ว่า วางอยู่ซ้อนแต่ว่ายังหย่ำอยู่ เอา พัสโก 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 พู้น ผู้ลางคนเฝ้าเข่าฟงดงๆ เลยว่า บ่ทันได้กลืนเด้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาฟังเรื่องราวดีๆ ซะก่อนนะครับ ก็ค่อยกินไปนำ แล้วก็อันนี้ไปนำเนาะ ช่วงนี้เสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับท่านรองธนพร วงศ์กำไล ยังบ่ทันได้กินน้ำคือกัน ท่านรองก็ได้ เชิญกันแบบรวดเร็วรวดทันใจ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นเป็นโสด เพิ่นรับได้ทุกสถานการณ์
โอเคค่ะ แม่เกือบจะสะดุดล้มเลยนะคะ อ่ะ ก็นะคะ วันนี้ก็ไหนวางช้อนก่อนแล้ว <laughs> น่ารักมาก วางช้อนยกมืออัตโนมัตินะคะ ไม่เป็นการเสียเวลาดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราเองก็เจอกันหลายครั้งหลายรอบแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เหมือนกับเรามา เขาเรียกอะไรนะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ มามีความสุขด้วยกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในส่วนของรองเองวันนี้ก็อยากจะมาส่งต่อความสุขให้กับพวกเรานะคะ ก็จะมีของขวัญจับรางวัลเล็กๆ น้อยๆ นะคะ สำหรับวันนี้ก็อยากให้ครอบครัวพาสโกลาวทุกท่านนะคะ มีความสุข ม่วนชื่น สนุกสนานและร่ำรวยไปด้วยกันนะคะ เอาเปิดงานแบบง่ายๆ อย่างนี้แหละ จะได้จับช้อนต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ บ่ได้สนใจเลยนะว่าเพิ่นสิเปิดหรือบ่เปิด ยังหย่ำจั่วๆ อยู่ว่ะ ผู้ลางคนก็ดึกใหญ่เลย เห็นหมู่วางซ้อน เอ้ย ยาวใหญ่เลยนะ ย้านบ่ทันเนาะ กุ้งมันหน่อยโตเด้ กอมัน ผู้ลางคนบ่ทันได้กินฮอดกุ้ง ได้กินแต่หัวน่ะ หางยังเหลืออยู่ หมู่ดึกก่อน นะครับ เดี๋ยวมาฟังเพลงม่วนๆ อีกจักสามสี่เพลงนะครับ เพราะว่ามื้อนี้เฮาอาจสิเร่งเวลาแหน่นิดนึง ท่านกินให้มันไวขึ้นนะครับ อย่ากินช้าเด้ คันกินช้าหนึ่งแล้วท่านสิบ่ทันหมู่ เพราะว่าอาหารบ่มีเสริมนะครับ อันที่สองนะครับ สลากรางวัลต่างๆ ท่านก็สิบ่ทันหมู่อีกนะครับ เพราะฉะนั้นกินให้มันรวดเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาฟังเพลงเพราะๆ อีกสามเพลงนะครับ เดี๋ยวเฮาสิมีการมอบ บ่ว่าสิเป็นใบยั่งยืนที่อยู่ มอบเสื้อ แล้วก็มอบใบ ผู้ที่มีโอกาสที่ได้รับเงินเดือนนะครับ 20 ล้านบ่ได้มื้อนี้นะครับ ผู้ที่ได้รับนะครับ 10 เดือนนะ มีหลายท่านนะครับ เพราะว่าผู้ที่เพิ่นมีสิได้เงินเดือนเนาะนะครับ เดี๋ยวมาฟังเพลงเพราะๆ กันซะก่อน แล้วก็ทานอาหารให้อร่อยไปซะก่อนนะครับ เพราะว่ามันขัดความสุขการกินของท่านมื้อนี้ เดี๋ยวมาฟังเพลงม่วนๆ ครับ
อ่ะ อิหยังละบัด โอ้ย ต้นนี้ใช้บ่ได้บัด
มาฟังเพลงช้าๆ เซ็งๆ อีกก่อนจักเพลงหนึ่งเนาะ จั่งก้าวเข้าสู่ความม่วนความมันของเฮาก็ได้กันนะ จากจิตใจทีมเฮา ทีมงานเพชรเมืองลาวบันเทิงศิลป์มื้อนี้ เศร้าโอลาจนว่าฮ้องไห้ เมืองฟ้าผ่าดงกลางใจ เหมือนมีไฟเผาไหม้โอลา มันกุ้มใจหนัก เมื่อคนฮักตัดใจไหล ย้อนเฮามันคนไร้ค่า เป็นเพียงจ่าตำรวจจน